สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารปัจจัยด้านการลงทุนและรายงานสภาวะตลาดหุ้นรอบโลก กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัด ประจำสัปดาห์ที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคม 2566 นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันก่อนนะครับ แม้ว่าในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนบรรยากาศการลงทุนจะกลับมามีความหวังมากยิ่งขึ้น หลังจากที่นักลงทุนส่วนใหญ่คลายความกังวลขานรับกับความคืบหน้าการเจรจาปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐ และรับแรงสนับสนุนจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นในหุ้นกลุ่มธนาคาร หลังจากธนาคาร Western Alliance Bancorp ออกมาเปิดเผยยอดเงินฝากได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ช่วยคลายความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตในภาคธนาคารของสหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามประเด็นการเจรจาเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐยังคงเป็นประเด็นที่ต้องหารือกันอย่างต่อเนื่องทำให้ตลาดยังคงรอความชัดเจนการบรรลุข้อตกลงโดยสมบูรณ์ โดยคาดว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับสอดคล้องกับภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปัจจัยสนับสนุนการรายงานของผลประกอบการในไตรมาสแรกของบริษัทขนาดใหญ่ที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งเกินคาด แม้ว่าจะเผชิญกับเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ตาม เช่นเดียวกับตลาดหุ้นประเทศจีนนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากตอบรับกับการรายงานข้อมูลของกระทรวงการคลังจีนที่ออกมาเปิดเผยว่ารายได้ด้านการคลังของจีนได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น 11.9% ในช่วง 4 เดือนแรกของปี 2566 เมื่อเทียบเป็นรายปี ซึ่งเป็นการขยายตัวที่แข็งแกร่งกว่าในช่วง 3 เดือนแรกที่ขยับเพิ่มขึ้นเพียง 0.5% ส่วนรายจ่ายด้านการคลังได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น 6.8% นักลงทุนจับตาธนาคารกลางจีนหรือ PBOC แถลงอัตราดอกเบี้ยลูกค้าชั้นดีหรือ LPR ในวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคมนี้ ขณะที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดว่าธนาคารกลางจีนจะตรึงอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท 1 ปีไว้ที่ระดับ 3.65% และตรึงอัตราดอกเบี้ย LPR ประเภท 5 ปีอยู่ที่ 4.3% ครับส่วนสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนะครับที่แม้ว่าในระยะสั้นจะปรับตัวลดลงท่ามกลางแรงกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐและการแสดงความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ส่งสัญญาณสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อสำหรับคำแนะนำของทีมผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner จำกัดได้เผยถึงมุมมองการลงทุนในสัปดาห์นี้ว่าแม้ว่าราคาทองคำจะถูกกดดันจากการส่งสัญญาณการกลับมาแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐแต่ด้วยภาพการเคลื่อนไหวของราคาทองคำโดยรวมที่ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นจึงยังมองเป็นโอกาสทยอยสะสมกองทุนรวมทองคำที่มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนโดยกองทุนเด่นที่แนะนำได้แก่กองทุนเปิด KGO-A ชนิดสะสมมูลค่าและกองทุนเปิดไทยพาณิชย์โกที่มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนรวมไปถึงธีมการลงทุนในตลาดหุ้นนอร์ทเอเชียหรือเอเชียเหนือเนื่องจากมี valuation ที่น่าสนใจและยังช่วยหลบความผันผวนท่ามกลางความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจเปิดบัญชีและจัดพอร์ตการลงทุนไปกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Merchant Partner ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมและกองทุนส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อเราได้ที่ line @merchantasset หรือโทร 02-660-6689 นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรตัดสินใจให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ